หมั่นออกสำรวจตรวจแปลงเด้อครับ พี่น้องชาวไฮ่ชาวนาเฮา ตอนนี้ เชื้อรากำลังระบาดเลย ยิ่งถ้าไผมีน้ำแล้วใส่ปุ๋ยอะ อยากให้งามเป็นหลายต่างได้ครับ หลังจากงามแล้วหมดฤทธิ์ปุ๋ยแล้วก็สิเป็นสภาพนี้แหละนี่ จะเป็นเชื้อรา ใบแหมใบไหม้ ทั่วแปลงเลย เฮ็ดจะใดนี่ โอ้ ให้งามหลายก็เป็นไปอีกหลายต่างเนาะ เบิ่งเอานี่พี่น้อง พิกัดนาทุ่งกุลาได้นี่ครับ ทุ่งกุลานี่บ่เคยสิเป็นโรคหมู่นี้มาง่าย แต่กี้แต่ก่อนบ่เห็นดอกโรคใบแหมใบไหม้นี่ เชื้อรานี่ เพิ่งมีมาปี 2 ปีนี่เห็นหนัก ปีกายก็เห็น ปีนี้ยิ่งหนักเลย ตอนนี้ถ้ายิ่งถ้าไผใส่ปุ๋ยนำ ข้าวงามๆ ข้าวถี่ๆ นี่ อาการสิเป็นจังซี่เลย เอา หมั่นออกไปเบิ่งไปแยงเอาพี่น้องสู่คน นี่ใบแหมใบไหม้นี่ ข้าวกำลังระบาดเลย พิกัดนาทุ่งกุลาครับ นาทุ่งกุลา นี่พี่น้อง อยากให้งามแล้วก็เป็นลายต่างซี่เลยนี่ เจ้านี่นี่สงสัยเพิ่นสิใส่ปุ๋ยแล้วแหละนี่ ข้าวก็ยิ่งงามยิ่งถี่อยู่แล้ว ยิ่งมาใส่ปุ๋ย อุ้ย เป็นเชื้อราหมดแปลงนาเลยพี่น้อง เจ้าเพิ่นบ่ทันได้ใส่ก็ต่างอยู่ ต้นยังสดใสดีอยู่ เป็นสีก็ยังขาวๆ ซีดๆ เหลืองๆ จังซี่นี่แหละ ต้นข้าวแข็งแรงดี นี่เพิ่นบ่ทันได้ใส่ปุ๋ย แต่หม่องใดทรงงามๆ ก็ออกอาการอยู่ ออกอาการใบแหมใบไหม้ เชื้อรา เป็นเชื้อรา นี่พี่น้องให้เบิ่ง โอ้ย 3 มื้อที่แล้วบ่เป็นจังซี่ครับนี่ ผมขึ้นมาช่วงนั้น 2 มื้อเอง มื้อที่ 3 นี่ มื้อนี้เปลี่ยนแล้ว เอา ออกไปเบิ่งแปลงนาเด้อครับพี่น้องเอ้ย อาการต่างๆ แล้วได้ปีนี้ เป็นเชื้อราข้าว โรคใบแหมใบไหม้นี่ โอ้ย หมดแปลงแหละ เฮ็ดให้งามแล้วก็ต้องมาตัดใบอีกได้นี่ ตัดใบเท่าไหร่ละ ไร่ละ 300 พุ้น คอยยังอีก นี่เจ้าที่ยังบ่ทันได้ใส่ปุ๋ย น่าจะอาการดูสดใสดีอยู่ ใบสีเหลืองๆ ขาวๆ นี่คือเขาบ่ได้กินปุ๋ย แต่ว่าต้นแข็งแรงดี ใบสวยใบตั้ง นี่ ให้เบิ่งสภาพสองแปลงนี่แตกต่างกันครับ จั่งซั้นแล้วอย่าฟ้าวใส่ปุ๋ย ตอนนี้พี่น้องเชื้อราก่ำลังระบาด เอา มันสำรวจแปลงเด้อ ของไผของมันเด้อ บัดหานี่ พิกัดนาทุ่งกุลา